เอ ไอ Series by ครูบอย สวัสดีครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ครูบอยจะมาแนะนำวิธีการใช้ Leonardo.ai ในการสร้างภาพศิลปะ ซึ่งจะแนะนำตั้งแต่การสมัครจนกระทั่งใช้งานโปรแกรมนี้เป็นเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเรียบร้อยโรงเรียน Midjourney นะครับ เก็บตังค์ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ฟรีอีกต่อไปนะครับสำหรับใครที่เคยใช้หรือใครที่คิดจะใช้เนี่ย ต่อไปนี้ก็ต้องเสียเงินเป็นรายเดือนแล้วนะครับ นอกเหนือจากตัว Midjourney แล้วนะครับ ก็ยังมีศิลปิน เอ ไอ อื่นๆอีกมากมาย ดังตัวอย่างที่ผมยกมาในภาพนี้ครับ แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีทั้งเสียเงินแล้วก็ฟรีนะครับ ก็ลองเลือกใช้กันดูนะครับ ทีนี้สำหรับวันนี้เนี่ยผมมีตัวศิลปิน เอ ไอ ตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวน้องใหม่เลย แล้วก็ค่อนข้างที่จะน่าใช้ที่สำคัญคือใช้ได้ฟรีด้วย คือตัวนี้ครับ Leonardo.ai นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นน้องใหม่เลยนะครับ แล้วก็จากที่ผมไป search ดูใน Google Trends เนี่ยนะครับ ถ้าเทียบกับ Midjourney แล้วก็ Stable Diffusion นะครับ หรือ Dall-e ทู อะไรต่างๆ พวกนี้เนี่ย Leonardo.ai เนี่ย การ search หรือการค้นหาเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับน้อยมากๆนะครับ แสดงว่ายังเป็นขุมทรัพย์มหาศาลรอให้คนมาเจาะนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครลองเข้ามาจับก่อนเนี่ยก็จะมีโอกาสได้เข้าถึงทรัพยากรดีๆก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด Leonardo.ai เกิดดังขึ้นมาเนี่ยอาจจะมีการเก็บตังค์ก็ได้นะครับ ซึ่งผมว่ามีโอกาสแน่นอนนะครับ เพราะว่าดูจากฟีเจอร์ที่หลากหลายแล้วเนี่ยมันเจ๋งจริงๆครับนะครับ จะเจ๋งจริงหรือไม่เนี่ยเดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยครับว่ามีอะไรดีๆบ้างในศิลปิน เอ ไอ ตัวนี้นะครับ ไปกันเลยครับมาดูตัวอย่างผลงานศิลปะที่สร้างจาก Leonardo.ai กันนะครับ ซึ่งก็จะรวมอยู่ในหน้าของ Public Gallery เราสนใจภาพไหนก็สามารถที่จะไปคลิกดูได้นะครับ แต่สมมติผมสนใจภาพนี้นะครับ พอคลิกเข้าไปปุ๊บก็จะมีรายละเอียดต่างๆว่าภาพนี้เนี่ยสร้างด้วยพร้อมว่าอะไรบ้างนะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆของภาพ ซึ่งทำให้เราพอเป็นแนวทางในการคิดไอเดียได้ครับ จุดเด่นของ Leonardo.ai ประการแรกคือใช้งานได้ฟรีครับ โดยระบบเนี่ยจะมีให้เรา หนึ่งร้อยห้าสิบ โทเค็น ซึ่งถ้าเราใช้หมดก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าระบบจะทำการเติมให้เราโดยอัตโนมัติในวันถัดไป
Wow!
ประการที่สอง คัดลอก prompt ไปดัดแปลงได้เลย แถมยังมีฟีเจอร์ Image to Image และเราสามารถนำภาพไป Remix ได้ด้วยครับ ประการที่สาม ตอนที่เรา gen ภาพเราสามารถเลือกโมเดลในการ gen ได้นะครับ ซึ่งอันนี้เจ๋งมากๆเลย เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเรามีจิตรกรหลายคนให้เราสามารถเลือกได้ว่าต้องการให้จิตรกรคนไหนสร้างสรรค์ผลงานให้เรา ประการที่สี่ คิด prompt ไม่ออกไม่เป็นไร Leonardo ช่วยคิดให้
Wow!
ประการที่ห้า มี tools ที่หลากหลาย เช่น การแปลงข้อความเป็นรูปภาพ การปรับแต่งต่อเติมภาพเดิมที่มีอยู่แล้ว แล้วก็การใส่พื้นผิวให้วัตถุสามมิติครับ ประการที่หก สำหรับนักพัฒนาหรือ Developer นะครับ ก็สามารถที่จะสร้าง Dataset ใหม่เพื่อที่จะทำการเทรนโมเดลใหม่ๆได้ครับ ครับ และจุดเด่นที่ครูบอยพูดมาทั้งหมดนั้นก็เป็นเพียงแค่จุดเด่นใหญ่ๆเท่านั้นนะครับ ส่วนฟีเจอร์เล็กๆน้อยๆยิบย่อยเนี่ยก็ยังมีอีกมากมายเลยในตัว Leonardo.ai นะครับ ต่อไปเรามาสมัครใช้งาน Leonardo.ai กันนะครับ ก็ search Google ได้เลยครับ แล้วก็เข้าไปที่ Leonardo.ai เว็บไซต์ ช่วงนี้เป็นช่วงเปิดตัวของ Leonardo.ai นะครับ ก็จะเป็น Early Bird Access เราก็ป้อน email address เข้าไปในช่องนี้ครับ เสร็จแล้วก็คลิกที่ Count Me In คลิกปุ่ม Join Discord แล้วก็คลิกที่ Accept Invite นะครับ เพื่อที่จะเข้าร่วม Discord ของ Leonardo.ai จากนั้นก็กดไปที่ Open Discord หรือ Continue to Discord ก็ได้ครับ พอเข้ามาที่ Discord แล้วนะครับ ก็คลิกที่โลโก้ Leonardo.ai จากนั้นก็เลือกภาษาที่เราใช้งาน ซึ่งสามารถเลือกได้สองภาษาครับ แล้วก็กด next ไป จากนั้นตรงนี้ก็คือว่าเราต้องการทำแจ้งเตือนอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นเกี่ยวกับประกาศของแอป หรือว่า Community Announcement หรือ Challenge นะครับ แล้วก็ Let me in แล้วก็ next ไป ส่วนหน้าจอนี้ก็จะเป็นการตกลงนะครับ เงื่อนไขในการใช้งาน แล้วก็คลิกปุ่ม finish ไปครับ เรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะเข้าสู่สังคม Community ของ Leonardo.ai ใน Discord แล้ว ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆนะครับ เพื่อให้เราเข้าไปใช้งานได้ ให้ไปคลิกที่ Information แล้วก็ Get Start จากนั้นตรงนี้ก็เลือกภาษานะครับ ที่เราจะใช้งาน Community เอ ไอ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ คลิกไปที่ Priority Early Access ครับ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ Form เพื่อที่จะเข้าไปกรอกแบบฟอร์มนะครับ คลิกติ๊กตัวนี้ แล้วก็คลิก Visit Site แล้วก็จะเข้าสู่หน้าจอของการกรอกข้อมูล เขาก็จะถามว่าเราได้เข้าร่วม Discord หรือยังนะครับ แล้วก็ชื่อของ Discord แล้วก็ชื่อของเรา รวมถึงอีเมลนะครับ ที่ใช้ในการเข้าถึง เข้าถึง Leonardo นะครับ แล้วก็คลิก yes ไปนะครับ สุดท้ายให้เลือกวัตถุประสงค์ในการใช้งานของเรานะครับ ผมเลือกเป็น Consumer แล้วคลิกปุ่ม Submit ครับ จะมีหน้าจอ Thank you ขึ้นมานะครับ ให้กดเข้าไปที่ลิงก์เลย คลิกปุ่ม Login to leonardo.ai มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คลิกลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google หรือ Microsoft ตามที่ได้ลงชื่อไว้ในตอนแรก ก็จะเข้าสู่ระบบได้เรียบร้อยแล้วครับ เรามาเริ่มสร้างภาพกันนะครับ โดยตอนแรกเราจะมีอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ โทเค็น ก็ไปคลิกที่ เอ ไอ Image Generation ครับ จากนั้นก็ไปคลิกที่ช่อง Type a Prompt ตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่ต้องการลงไป ตรงนี้ผมต้องการง่ายๆแล้วกันนะครับ คือก็คือต้องการภาพวัดไทยโบราณที่สวยงามนะครับ ก็พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษเข้าไปครับ เสร็จแล้วตรงช่องนี้นะครับ ก็จะเป็นการเลือกโมเดลว่าเราต้องการใช้งานโมเดลใดในการ generate ภาพนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบดูนะครับว่าแต่ละโมเดลให้ผลเป็นยังไงกันบ้าง ช่องถัดมานะครับ ตรงนี้จะเป็นการเลือกว่าเราต้องการสไตล์ในการเจนภาพแบบ Leonardo Style หรือว่าแบบ None นะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกแบบ None ก่อน ต่อมาเป็นฟีเจอร์ที่ผมชอบมากๆ แล้วก็แนะนำอยากให้ใช้กันนะครับ ก็คือ add negative prompt ครับ negative prompt ก็คือให้เราพิมพ์สิ่งที่เราไม่ต้องการจะเห็นในภาพนี้ออกมาครับ อย่างเช่น เราอาจจะไม่ต้องการเห็นคนในภาพนะครับ เห็นเฉพาะวิวเท่านั้น เราก็พิมพ์ว่า no human view only เป็นต้นนะครับ ผมขอเพิ่ม prompt นิดนึงนะครับ เติม on the mountain เข้าไป หลังจากใส่ prompt แล้วนะครับ เราก็มากำหนดค่าต่างๆเพิ่มเติม number of image ก็คือจำนวนภาพที่ต้องการให้เจนออกมา แนะนำให้เจนทีละน้อยๆก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าภาพไม่ได้ตามที่เราต้องการเนี่ย จะได้เจนใหม่ได้ แล้วก็ไม่เสียโทเค็นไปเยอะครับ ในที่นี้ผมเจนสองภาพก่อนนะครับ ส่วนฟีเจอร์ Alchemy นะครับ เป็นฟีเจอร์ที่จะต้องเสียเงิน เพื่อที่จะทำให้การเจนภาพเนี่ยทำได้ มีความละเอียดสูงมากยิ่งขึ้นนะครับ ความคมชัดแล้วก็ประสิทธิภาพจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ ส่วน Prompt Magic กับ Public Image ไม่ต้องไปเลือกอะไรนะครับ จากนั้นเรามาเลือก Image Dimension ก็คือความกว้างและความสูงของภาพ ก็คือความละเอียดของภาพนั่นเองต้องการขนาดไหนนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราคลิกไปแล้วมันขึ้นเครื่องหมายตกใจสีเหลืองๆด้านบน แสดงว่าโมเดลตัวนี้เนี่ย เราเลือกขนาดนี้ไม่ได้นะครับ มันใหญ่เกินไป สำหรับวิธีแก้ก็คือ หนึ่ง เปลี่ยนโมเดลครับ สอง เปลี่ยนขนาด Image Dimension ให้เป็นขนาดที่โมเดลนี้รองรับได้ครับ หรือถ้าเราต้องการเจนภาพที่มีขนาดเฉพาะเจาะจง ก็สามารถมากำหนดได้ในช่อง Width และ Height ด้านล่างนี้ครับ ส่วนช่องนี้จะเป็นการกำหนดอัตราส่วนความกว้างต่อความสูงของภาพนะครับ เราก็สามารถเลือกได้ว่าต้องการอัตราส่วนเท่าไหร่ดี เมื่อเรากำหนดค่าต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ไปคลิกที่ปุ่ม Generate เพื่อเจนภาพออกมาครับ ตรงนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ที่ใต้ปุ่ม Generate ก็จะมีการบอกว่าการเจนภาพครั้งนี้เนี่ยจะใช้กี่โทเค็นนะครับ อย่างครั้งนี้เนี่ยใช้สามโทเค็น จะใช้มากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับ ความซับซ้อนของภาพนะครับ การเจนภาพก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ถ้าเราต้องการดูภาพขนาดใหญ่สามารถคลิกเข้าไปได้ครับ ถ้าเรามองผ่านๆนะครับ ก็จะเห็นว่าภาพออกมาค่อนข้างสวยเลยทีเดียว แต่ถ้ามองแบบละเอียดแล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่ามีบางส่วนของภาพที่มีความผิดเพี้ยนแล้วก็บิดเบี้ยวไปนะครับ ซึ่งตรงนี้วิธีแก้ไขก็คือ negative prompt ครับ เราจะต้องกำหนดสิ่งที่เราไม่ต้องการเห็นนะครับ ให้ละเอียดแล้วก็เฉพาะเจาะจงเพื่อให้ระบบทำงานให้เราได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างในกรณีนี้นะครับ ผมก็เพิ่มเข้าไปว่า the temple structure is not distorted ก็คือโครงสร้างของวัดเนี่ยจะต้องไม่บิดเบี้ยวนะครับ ก็จะเห็นว่าภาพโครงสร้างของตัวอาคารเนี่ยจะดูดียิ่งขึ้นนะครับ บิดเบี้ยวน้อยลงนั่นเอง เมื่อเราคลิกซูมภาพขึ้นมานะครับ ด้านล่างจะมีปุ่มต่างๆ ให้เราใช้งานได้ อย่างเช่น การลบ การดาวน์โหลดภาพนะครับ การลบ background แล้วก็การ upscale ก็คือทำการปรับสเกลภาพให้คมชัดหรือมีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ลองเล่นคำสั่งต่างๆ ดูนะครับ บางคำสั่งก็อาจจะต้องใช้โทเค็นด้วยนะครับ อย่างเช่นการ upscale หรือการ remove background เราลองมาเปรียบเทียบภาพจากโมเดลต่างๆ กันดูนะครับ ซึ่งตัวอย่างนี้ก็เป็นเพียงโมเดลบางส่วนเท่านั้นนะครับ จริงๆแล้วยังมีโมเดลอีกมากมายเลยทีเดียวใน leonardo.ai ครับ ทิปและเทคนิคการใช้ leonardo.ai ข้อแรกเราควรจะเลือกโมเดลที่ใช่ไป generate ภาพ เราสามารถเลือกโมเดลได้จากทางด้านบนนะครับ โดยการคลิกเข้าไปที่โมเดลที่ต้องการ อย่างเช่น Dream Shaper วี เจ็ด เราก็จะมีคำอธิบายนะครับ คลิกปุ่มลูกศรเพื่อไปดูตัวถัดไป อันนี้ก็จะเป็น สาม ดี Animation Style ซึ่งเหมาะสำหรับสร้างตัวการ์ตูนแบบ สาม มิติ หรือ Absolute Reality วี หนึ่งจุดหก ก็เหมาะสำหรับภาพที่เสมือนจริงนะครับ มี Leonardo Diffusion แล้วก็อีกหลากหลายเลยทีเดียว ถ้าเราต้องการจะไปดูโมเดลอื่นๆ สามารถกดที่ลูกศรด้านบนเพื่อความรวดเร็วได้ครับ อย่าง Pixel Art อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เป็นการใช้โมเดลที่สร้างภาพแบบ แปด บิต หรือ Pixel นั่นเอง บางคนอาจจะต้องการออกแบบอาวุธนะครับในเกม ไอเทมในเกมเนี่ย ก็จะเลือกเป็น Shields หรือ Amulet ตรงนี้ก็ได้ครับ ถ้าเราต้องการสร้างก็คลิกไปที่ Generate with this model นะครับ ระบบก็จะพาเราเข้ามาสู่ Image Generation นะครับ ในโมเดลที่เราเลือก ทิปที่สอง ใช้ Ideate ช่วยคิดไอเดีย prompt ฟีเจอร์นี้เป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ผมชอบมาก ๆ เลยนะครับ โดย Ideate เนี่ยจะเหมือนกับเป็นตัวช่วยคิดไอเดียในการสร้าง prompt ให้เรา คลิกไปที่ Prompt Generation จากนั้นเลือกจำนวนของ prompt ที่เราต้องการจะ gen ออกมานะครับ ในที่ผมเลือก หก จากนั้นเราก็พิมพ์ข้อความที่เป็นข้อความคร่าวๆครับ เช่น อยากได้ภาพหมีแพนด้ากำลังกินไผ่อยู่นะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่ม Ideate ครับ ระบบก็จะทำการ gen prompt ให้เรานะครับ ทั้งหมด หก prompt ด้วยกัน แล้วก็มานั่งดูว่าตัวไหนที่เป็น prompt ที่ตรงกับความต้องการของเรามากที่สุดนะครับ อย่างเช่นสมมุติผมสนใจตัวนี้นะครับ ผมกดไปที่ลูกศรแล้วก็กด edit ได้ครับ แล้วก็มาปรับแก้ไขเพิ่มเติมให้เป็นของเราได้นะครับ เพื่อใส่ไอเดียเพิ่มเติมอะไรต่างๆนะครับ ผมลองเปลี่ยนเป็น หมีแพนด้าคู่หนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่ม Done แล้วก็กด generate ครับ ระบบก็จะสร้างภาพให้เรา ก็จะได้ภาพออกมาแล้วนะครับ ซึ่ง prompt ของเราไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่ผิดเพี้ยนอยู่บ้างนะครับ ถ้ายังไม่โอเคแล้วก็มาเพิ่มแก้ไขในช่องด้านบนนะครับ ที่เป็น prompt แล้วก็ใช้ negative prompt ช่วยได้ครับ ทิปที่สามนำ prompt จากภาพอื่นมา modify วิธีนี้ก็ถือเป็นการ tricky เล็กๆนะครับ ก็คือเป็นการเอา prompt ของคนอื่นมาใช้ แต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้ผิดกติกานะครับ เพราะว่าระบบของ leonardo.ai ยินยอมให้ใช้ครับ เราก็คลิกไปที่ภาพที่เราต้องการ จากนั้นก็ไปคลิกที่ปุ่ม Remix prompt จากภาพนั้นก็จะถูกดึงมาโดยอัตโนมัตินะครับ เราก็มาแก้ไขให้เป็นภาพที่เราต้องการ อย่างตอนนี้ผมลองเปลี่ยนเป็น Brad Pitt แล้วก็สามารถจะแก้ไขในส่วนอื่นๆได้ครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Generate รอสักครู่หนึ่งนะครับ เราก็จะได้ภาพออกมาแล้วนะครับ แต่จะสังเกตเห็นว่าภาพยังมีความเพี้ยนอยู่เยอะเลย อันนี้ก็เป็นเพราะว่าเราไม่ได้ทำการใส่ negative prompt ครับ ที่สี่ คิด prompt ให้เป็นภาษาไทยแล้วใช้ Google Translate เราก็เข้าไปที่ Google Translate นะครับ จากนั้นทางด้านซ้ายก็เลือกเป็นภาษาไทย ส่วนทางด้านขวาให้แปลเป็นภาษาอังกฤษครับ แล้วก็มาพิมพ์ข้อความที่เราต้องการสร้างภาพออกมา ในที่นี้ผมอยากได้เป็นภาพรถสามล้อแบบประเทศไทยนะครับ วิ่งอยู่บนถนน สองข้างทางเป็นอาคาร โอเคครับ ได้แล้ว ถ้าดูโอเคแล้วก็กดที่ปุ่ม Copy ครับ กลับมาที่ leonardo.ai แล้วก็เข้าไปที่ เอ ไอ Image Generation นะครับ เลือกโมเดลในที่นี้ผมเลือก Absolute Reality วี หนึ่งจุดหก แล้วก็วางข้อความที่เรา Copy มาจาก Google Translate นะครับ ลงในช่องนี้ จากนั้นก็กด Generate ครับก็ได้ภาพออกมาแล้วนะครับ ถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วก็สวยงามเลยทีเดียว ยกเว้นบริเวณที่เป็นส่วนใบหน้าของคนนะครับ ก็อาจจะต้องใช้ Negative Prompt ช่วยครับ ทิปที่ห้า หาแรงบันดาลใจจากอินเทอร์เน็ต เริ่มต้นเลยก็คือการหาไอเดียจากภาพของผู้อื่นนะครับ ก็เข้าไปดูว่าเขาคิด prompt ยังไงนะครับ มีการเขียนรายละเอียดอะไรบ้าง แล้วก็มีการใช้ negative prompt ว่ายังไงบ้างนะครับ เรามาดูตัวอย่างจากภาพนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเห็นว่าภาพนี้เนี่ยเขาใส่ prompt ค่อนข้างที่จะละเอียดมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มี negative prompt ที่เฉพาะเจาะจงและชัดเจนมากๆเลย วิธีการหาไอเดียแบบที่สองก็คือการค้นหาจากเว็บไซต์ต่างๆนะครับ โดยเราอาจจะเข้า Google แล้วก็พิมพ์คำว่าแจก prompt leonardo.ai แล้วก็ลองไปดูเว็บไซต์ที่น่าสนใจนะครับ วันนี้ผมมีเว็บไซต์มาแนะนำสองเว็บไซต์นะครับ เว็บแรกคือ Prompt Hero เว็บนี้ช่วยให้เราค้นหาภาพที่สร้างมาจากหลายๆโมเดลได้ มีการแสดงผลงานรูปภาพแบ่งเป็นหมวดหมู่ ง่ายต่อการใช้งานครับ เว็บที่สองคือ awesome prompt dot com เว็บนี้ก็ใช้ในการหาไอเดีย prompt ได้จากหลากหลายโมเดลนะครับ ถ้าเราต้องการเจาะจงไปที่ leonardo.ai ก็พิมพ์ slash ต่อท้ายชื่อเว็บไซต์ได้เลยครับ วิธีการหาไอเดียแบบที่สาม ให้เราเข้าไปร่วมชุมชน leonardo.ai ในกลุ่ม Facebook นะครับ โดยกลุ่มที่เป็นทางการก็คือ leonardoai Official หรือเราจะลองเข้าไปร่วมกลุ่ม Facebook กลุ่มอื่นๆ ที่เกี่ยวกับการสร้างภาพศิลปะด้วย เอ ไอ ทั่วไปก็ได้ครับ ซึ่งณตอนนี้ก็มีกลุ่ม Facebook ที่เกี่ยวกับด้านนี้อยู่มากเลยทีเดียว วิธีการหาไอเดียแบบที่สี่คือเข้าไปดู Discord ของ leonardo.ai อย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้เราอาจจะเข้าร่วม Discord ของศิลปิน เอ ไอ ตัวอื่นๆด้วยก็ได้นะครับ เช่น Midjourney Stable Diffusion Dall-e หรือ Adobe Firefly ก็ได้เช่นเดียวกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ leonardo.ai ชมคลิปเสร็จแล้วก็เข้าไปสมัครและใช้งานกันดูนะครับ และถ้ามีผลงานเจ๋งๆ แจ่มๆ ก็สามารถนำมาแชร์กันได้ในคอมเมนต์นี้นะครับ แล้วครูบอยจะมาแนะนำฟีเจอร์อื่นๆ รวมถึงการอัปเดตของ leonardo.ai ใน อี พี ต่อไป ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ แชร์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทริปและเทคนิคการใช้ ไอ ที ดีๆกันนะครับ ขอให้สนุกกับการเจนภาพนะครับ สวัสดีครับ